ผู้บังคับร้อยวิ่งค่ะนักศึกษาทหารตรีเมธจันทมา จากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลคุณพงษ์นักศึกษาทหารชดาพิมพ์พอพานผู้กำกับพงษ์นักศึกษาวิชาทหารภูมินการตักสินและนักศึกษาทหารกิติพงษ์จันนรงค์ผู้บังคับหมวดนักศึกษาทหารณพกรสอนอนุญาตและนักศึกษาวิชาทหารสุพนัสเสือมัจฉาค่ะตามด้วยร้อยวิ่งจำนวน60 นายค่ะได้สะบัดธงเคารพพระประธานและมีริ้วธงชาติอีกหนึ่งริ้วนะคะนั่นหมายความว่าอย่างไรคะคุณเพียงคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับถือว่าเป็นแชมป์นะครับของร้อยวิ่ง9สมัยด้วยกันนะครับ
ปีที่ 9 นะคะ เริ่มจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปีสามทหารหญิงวรรุษพรหมจิตจากโรงเรียนแก้งคลอวิทยาและลูกหมวดทั้งหมดจาก 24 สถาบันการศึกษาภายใต้ศูนย์การฝึกย่อย
ครับขอบคุณท่านประธานและผู้เกษียณอายุครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนั่งครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญประธานและผู้เกษียณ